สวัสดีจ้า มาพบพ้ออีกแล้วเนาะจ้า ในช่องหนึ่งแฟมิลี่ TV มื้อนี้หนึ่งสิพามาเอาหญ้าให้หนูเด้อจ้า ไปเบิ่งกันเลยจ้า
ทายาทเพิ่น ทายาทเพิ่น สามตัวสวยๆ เลย ครึ่งโลแล้วครับ ตัวเมีย สองตัวผู้ ได้แยกตัวผู้ออกอยู่ ตัวเมียก็หามาใส่อีกหนึ่งตัว ครับผม กำลังสวย กำลังสวย ดื้อเลย ต้องแยกลูกออกนะครับ สองบ่อ มาทับกับไอ้หนุ่มหล่อ หน้าตาดี ทับทุกทีติดทุกตัว ครับผม ได้รีดน้ำยา แต่ได้รีดน้ำเชื้อหนูใหญ่ขายอยู่ ติดทุกตัวครับ ติดทุกตัว ได้ผสมพ่อนี่เหรอ กำลังกินนมแม่เลยครับ อาจจะตอนแรกๆ มา เอา ใส่แสงไฟกับแม่เป็นตัวพ่อ หนังสวยเลยครับ เกล็ดหนัง ว้าวว้าว เฮ้เฮ้เฮ้ หิวแล้วบ่ กินบ่ลำไยไป ไม่ต้องหรอก ไม่ต้องหรอก กินลำไยไป ขานิ่ง ขานิ่ง กำลังโตครับ กำลังโต ว่าที่แม่พันธุ์มีอยู่สี่ตัว ตัวใหญ่ๆ ทั้งนั้น ครับผม นี่ก็หนูเริ่มจะเข้า 3 เดือนนะครับ ตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่ เริ่ม 3 เดือนแล้ว นี่ เขาผัก หญ้าคนเอาหญ้าคนให้กิน ครับผม หญ้าคนแน่ ข้าวเปลือก ครับ นี่กินนี่ข้าวเปลือก ตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่ ว่าที่แม่พันธุ์นี่ก็ประมาณห้าตัวครับ ว่าที่แม่พันธุ์นี่ ตัวใหญ่ คุณหนูได้ 2 อาทิตย์ 2 อาทิตย์ค่ะ บ่อนี่เจ็ดตัว กำลังสวยๆ เลย
จ้า ก็ขอจบคลิปการเอาหญ้าให้หนูไว้เพียงแค่นี้เนาะจ้า ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้หนึ่งแฟมิลี่นำแน่เด้อจ้า เพื่อสิเป็นกำลังใจให้หนึ่งได้เฮ็ดคลิปต่อไปจ้า ขอบคุณค่ะ